ปั๊บ อืม โอ้ ไปแล้วครับ อืม นี่ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Champ Channel วิชาหากินนะครับ วันนี้เรามาหาปลาหมอดีกว่า เอ้า นี่ เพิ่งเปิดกล้อง เอาตัวให้เขาดูหน่อยดิ
ตัวอ้วนๆแต่ตัวมันเล็กแต่อ้วน
จะหาปลาหมอไปทอด ทอดกรอบนะครับ ทอดกรอบกินกับพริกน้ำปลา ก็ ผมใช้เหยื่อเป็นกุ้งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะได้กี่ตัว ทอดทั้งเกล็ดเลยอะแล้วก็พริกน้ำปลานะหืม หัวหอมพริกน้ำปลามะนาวบีบ พูดเลยหิวเลย เดี๋ยวมาดูกันครับ จะวัดตรงไหนได้เนี่ย วืบ ทุ่นลึกปะ
ไม่ลึก ไม่ลึกนะแต่ติด
ไม่ลึกปะ แค่นี้พอ
อยู่ตรงนู้นที่ไหน
เออกินแล้วหย่อนปุ๊บกินปั๊บ คุณไปไหนละ ตัวมันเล็กแล้ว อ่อนแล้วนะครับ
ลากแบบ
ไม่แล้ว นั่น ตอดเด้งเป็นอะไรเลย
ลากแล้ว
ฮึบโอ้โห รอยอดอยู่ขายแก้ว โอ้โหทีแรกก็ติดแล้วนะครับ
ติดอยู่แล้ว
โน่น ดู นี่ครับ อยู่อยู่โน่น
หาอะไรเกี่ยวดิ หาอะไรเกี่ยวเดี๋ยวเลือดอา
มาแล้ว
ดิ้นยังบุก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 
ไม้แรกก็ขึ้นต้นยูคาไปแล้ว เดี๋ยวผูกใหม่ ปั๊บ อืม โอ้ ไปแล้วครับ หมอนา นี่ครับ หุ่นติ้วเลย ได้ ติดยาเอ้ยหลุดไปแล้ว โอ้โห
ไหน
นี่ หลุดไปแล้วครับ <laughs> โอ้พาทุนหายไปเลย เหลือแต่หญ้า อืม นี่โอ้โหปลาชีก มาแล้วครับ หมอนา เห็นไหม เหลืองเหลืองอ้วนๆ โอเคครับ นี่ มาแล้ว หมอนา มาพร้อมลมฝนเลยเป็นไง หมอนาครับ ใส่ทอด ทอดทั้งเก็ดเลยตัวอ้วนว่ะ เกี่ยวแว่นที่เองนั่นแล้วเหรอ ตัดไว้อะ อุ้ยอุ้ยจะโดดโอ้โหตัวใหญ่แกด้วย ตัวนี้ตัวอ้วนครับ สวยเลย เดี๋ยวไปดู ผลงานรวมครับ ลมแรงมากเลย สวยโทรศัพท์ร่วง นี่ครับ พอได้ทอดครับผม นี่ครับ ผลงานวันนี้นี่ ปลาหมอทอด ทั้งเกล็ดเลยนะครับแล้วก็พริกน้ำปลา แค่นี้เราก็ได้กับข้าวเลยนะครับไม่ต้องไปซื้อเขา นี่ครับนี่นี่นี่ นี่นี่ดูดูดู อืม เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ กรอบทั้งเกล็ด สุดๆครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ Champ Channel วิชาหากินนะครับ